โอ้ยฉันออกมา
ฮัลโหล ทุกคน
ทะเบียนรถไอ้แท้นั่นข่อย
โอ้แค่นี้ก็ดีใจได้เขาให้
แพรวามาแล้ว
ใส่
สองร้อย
แล้ว
มาอีกแล้ว
เนาะ
เลย
พี่น้องเอ๋ยมีข่าวดีมาบอกทุกคนวันนี้
ข่อยซื้อบ่แม่นแนวนะโอ้ยจนใบขาดเบิ่งข่อยซื้อ
ผีบ้าถูกเลข
พี่บ้าถูกเลข พี่บ้าถูกเลข
คนดีเขาไม่ถูกเลย
เอามันขาดหาสามสองก็ซื้อเด้นั่น
สวัสดีค่ะทุกคนและยังเบอร์มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง
บ๊ายบายถูกหวยสวัสดีค่ะ
ผีบ้าถูกเลขพี่น้อง
พี่บ้าถูกหวย
ครัวหมู
ที่บาทถูกหวย
ถ้าพี่บ่มาคุกพี่บ่เล่นหกแค่โต
อืมอร่อย
ถูกตั้งหลายหลายใช้ไปหมดเลยพี่น้อง
ถูกสามตัว โต๊ะหวยเอกชน
มึง มึงซื้อหมดเลยทะเบียนรถเตอร์คันออกมาสามตัวอยู่จันทบุรีแห่งคุกครับ สามประตู
ใครก็ซื้อตัวนี้ยาย
บ่มีมะนาวใส่
แต่ว่านี่เล่นล่าง
มะนาวหมด วันนี้ให้ลูกสาวซื้อให้
ไม่บอกจะเอามาให้เลยจะเอามาให้เบียร์
แปดห้าห้าแปดเขาก็สกัดไว้ย่านแปดหกหาลงมา
ให้ลูกสาวซื้อมาเลย
โอ้มีคนมากินข้าวด้วย พี่บ้าจึกเลข
ว้าย
อ๋อเมื่อเช้าอ่ะพี่จะซื้อสองสองแปดหกจริงๆนะพี่เขียนสองแปดแล้วเขียนสองแปดห้า
ว้าย ไม่ได้นี่ เล็กจะเลี้ยงถุงนึง
มาแล้ว อ่าได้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 
มาอะไรอีก
มาทำงานเนี่ยกันบ่ายเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ก็มาเอามากินข้าวน้ำมู
กินข้าวเสื้อ
อ๋อนี่มีคนเอาส้มตำมาส่ง
เอาขนมมาส่งเอาขนมมาส่ง
อ๋อ
ถูกกันทั่วหน้า
มาแม่ ปุ่นนี่ดิ
ทุกแบบทั่วหน้า
อ่า ตำมะฮุง
ส้มตำส้ม
อืม
มันยังไงมันยัง
สำตัว
แฟนก็ถูกบนไม่ใช่เหรอ
จับข้าวผักบ่
หืม
ถูกบนไม่ใช่เหรอ
ฉันยังไม่ได้ดูเลย
เห็นไหมวันเนี้ย
ไม่ได้ผัก
เห็นไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร
ดีมาก
่
หนูเราก็ไม่ได้เอานี่มาเนาะ
มันถืออยู่บ่
เอาฉันไม่ได้ดูโพยเลย
ผักนะ
เออ
ซื้อหลายเจ้าโพดน้องสาวก็บอกว่ามึงถูกมึงถูก
เอามาขึ้นเลย
อืมสามหาหาสามอ่ะ
ก็ถูกตามหาซื้อตามหาไม่ซื้อหาตามแล้วโอ้
พันหน้าพันหน้ามานี่เร็วก็นี่
นี่แพนด้า
เขาคือสามสามตัว
ถูกกินเหรอถูกกินอย่างเงี้ยเหรอ
คันออกทั้งเรื่องข่อยก็บ่ได้กินกันแล้วข่อยเล่นตารางสามหาสาม
เอา
อืม ที่แรกมามันอันสองแปดหก
ไม่ขาวแล้วอาบน้ำเหรอ อาบน้ำแล้วเหรอ
มันอันเขาบอกขาย
ไม่ว่างดูโพย
แปดหกเขาบอกขายเลย
ทำงานไงหั่นหั่นแล้วก็ซื้อหวยหลายเจ้าที่เมืองไทยก็ซื้อ
ถ้าสั่นพี่จะซื้อเลย
ถ้ากันถึงสามหาบ่ได้อ่านไป หกสามหกหกแปดหกบ่ได้อ่าน
โอ้เลขอันหลายบทเลยวันนี้
หกแปดหกบ่ได้อ่าน
เลขอันหลาย
อืม
เก้าแปดหกอันหมด
เหี่ยวได้ไหม ไม่เหี่ยวเลย
กูก็มาบ่
ไปแล้ว
อยู่บ้านหมอ
มันไปหาหมอ
เก้าแปดหกเก้าแปด
โอ้
เอาอย่าง
เจ็ดอันหกกับเจ็ดอันหมดกับแปด
เอาขนมมาส่ง
แม่ก็จะไม่เลยหมดเลย
มันมีมันมีว่างบ่ทุบบ่ขายเลยเลย
เรียนผลไม้ยุ่งเหมือน
มันไปตรวจเลือด คนถือหลายป่ะ
อันนี้อร่อยไม่เผ็ด
ไม่เคยใช่ปะ
อืม
แต่ว่าอันต้องเจ้าก็ขายอยู่อืม
หาสาม หาสาม
ห้าสาม
หาสามเขาบ่อัน
เขาเห็นมันอั้นอะไรเขาจะมาซื้อหาสามอ่ะปกติเลขหาสามเนี่ยเขามักซื้อเด้
อืม
เออเนาะ
ถ้าเขาว่าอ่านเลยซื้อสามสามน่ะ
บอกเขาบ่อัน อืม เขาอันแปดหก
ขนาดนั้นมันยังออกไอ้แปดหกเลขมันก็อั้นนะที่เมืองไทยอั้นหลายเจ้าเมือง
ก็
อันทุกเจ้าจันทบุรีบ่ขายจักบาท
เมืองไทยน่ะหลายเจ้ามือไม่ขายเลยนะงวดนี้อ่ะเพราะว่ามันอั้นเยอะ
บ่ขายเลย อืม
คอมเมนต์อ่ะ
เขาบ่รับเลยบ่ขายบ่ซื้อบ่ได้เลย
บอกซื้อสามสามถามอาจารย์ที่ว่าซื้อ
ไหนแพ้หาสาม
บ่ขาย
ทำไมอั้นวะ
แปดห้าแปดหกบ่ขายเลย
มันมาจากไหนวะถึงอั้น
เปลี่ยนคันคัน
อืมเก้าแปดหกบ่ขายเลย
เปลี่ยนจากหกเป็นเจ็ดนี่เขาต้องสิบหลาย
อืม
เจ็ดแปดคนซื้อหลายหลาย
นั่น เออทั้งซื้อขาย
แปดสามเจ็ดแปด
ออยออกมาฟันบอกแม่นบ่แม่นสิฮอดสามแสนมันจริงจันทบุรี ร้อยขึ้นร้อยสามสิบสี่
ไม่เจอนะ
เด้อ
มันผ่านไปแล้ว
เจ็ดแปดสี่สี่เจ็ดแปด
มันหนาวไหม
แล้วก็ถูกตรงตรง
อืม เฮอยู่ตอนแรกเฮอยู่
หมดที่แล้วเด้อ หมดที่แล้วนะอ้อ
มันถูกหวยเอา ถูกโต๊ด
สามตัวสามตัวตรงๆเลยหมดที่แล้วเออสองแปดหกอ่ะ
หวยมันออกเลาะนี่แหละเนาะแปดหกแปดเจ็ดเนาะ
นี่ก็เดิมเลยนะเหมือนน่ะ
มันออกทั้งคน
ออกที่นี่ละออกก็แก้มนี่ละมันเออ
โอ้
นี่ดอก เนาะ
ออมไปออมมาอยู่
เด็กน้อยเราบ่ไปไหนหรอก
เลาะอยืดเลาะอยืดแถวนี่แหละว่าไปใจเลย
หาหาที่สามมาจากปีแล้วบ่ออกจักเทีย
สามงวดสี่งวดเลยเด้ เรียกว่ากลับถือสามหา
หาที่สามมาจากปีแล้วบ่ให้ออก
ซื้อเลขมากลับตับแตกจ้ะ สามหาลอยพุ่งลอย
งวดที่แล้วบอกให้พี่กลับคุณเนี้ยกลับไปแน่เป็นว่างวดที่แล้วสามหาสาม
เพราะวันนี้เขากลับจากเขาไม่กลับเลย
สักชอบเลย
โอ้ใจนายเอาเอาอันนี้มาแจกแล้ว
งวดที่แล้วบอกให้กลับไป
เอาใบขาวมา
เราบอก
ไปเงินเดือนนั้นพวกเรา
เงินเดือนออกแล้ว
เดือนนี้ได้กี่ร้อยเนี่ย
Is
โอ้ทำไมเดือนนี้ได้น้อยอ่ะ
is L โอ
ใบ
อะไร
เดือนนี้แค่ห้า
หนัก
ปะเปียออก
ร้อยเอง
อะไรปะ
นึกว่านึกว่าตัง
ตังชื่อเบาเหรอ ใบเงินเดือน
มันได้แหน่
เหลือง
Lak.
เดี๋ยวนี้น้องแล้ว
ผักผักผักแซ่บๆเด้อ
เลี้ยงเดี๋ยวหลาย
จมจะตายอ๋อ
Sam.
ตามชื่อ น้ำจิ้ว ยกมือไหว้ด้วย
อืม
จะน่าเผ็ด
เดือนนี้จะพอดี
กินบ่ได้
อ้าวประจำ
Oh, koe is weg, hè, moet ik morgen.
คูนา the doctor
Is dat, is dat juist? Is zij dat?
ไว้หนังเราก็จะซื้อไป
อยู่ไหนล่ะนี่ ใช่ไหมชื่อชื่อไหม ไม่ใช่อ่ะ
โอ้เลย
เก๊ก
Toch niet de verkeerde altijd ingevuld, die zet zij die.
จารู รีน่ะใครชื่อจา รู
เอ็นซิ
พี่น้อยมั้ง
อะไรนี่
อรุณอ่ะ
It's a happy แดงอีกอะ
อืม
Nee.
พี่น้อยหรือเปล่า
รันนะเกนอีนี่ไงอีวีไงใช่ไหม
อีทีวีอ่ะ
ย่าย่า
อีวีไง
ไอวี่
ไอวีไง
ไอวี่
ดานนาเกนเนาะ
Nee, dat is Ivy.
ไม่ใช่ไอวี
วีดัน
Uh, Tij.
ไทยนั่นแหละคนไหนคนหนึ่ง
นี่ ดอกพ่อเนี่ยดวงตา
Oh, dan heb ik elke keer verkeerd ingevuld.
Wie is dat naam? Ik heb dat nooit gehoord.
นั่นน่ะสิ
Nee,
Ik ga kijken.
yes.
คนใจก็พี่นาคนนึงแล้วก็ใครคนนึงอ่ะไอ้ตาย
ใส่
อ๋อ
เขาไม่ได้ชื่อแบบนั้นหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้ชื่อแบบนั้นหรอกมั้ง
กับยายอ่ะ
นี่คนก็ทู่
ไปไปมากเหมือนทุกคนอุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะ
ต้องหายมืด
ใบเงินเดือนถามนายว่าไหนตังค์ล่ะยิ้มแห่แห่
มิตรีได้สิทาง
<laughs> แล้วกระดาษเนาะ พี่ตายส้มตำ
เลย นั่นได้ด้วย
เดี๋ยวถูกเลขสามตัว
ได้ครับผม
อ๋อ
ของใครของไอซี่
ผมไปจ่ายชื่อแบบนั้นเหรอวะ
ชื่ออะไร
ไม่ยังไม่ยังเลย
คนตัวเขาเหรอนั่นเป็นหัว
เล็กมาดาเอ็กซ์ไปแม่โหด ยะ
มันก็เป็นใช่ไหม
จารุเหรอ
อืม
อ๋อ ตัวเขานามสกุลฮอลแลนด์ไง
มันคืออะไร
ไอซิงกาอะไรน่ะนะ
อ๋อ
เออ
น้ำคุณค่ะ
มันนั่นคุณยังกระแขกนะวะ
ตัวเขาเป็นคนฮอลแลนด์ตัวพี่ต่าย
น้ำคุณ น้ำคุณแปลกนะ
มึงโกแรกอ่านว่าเขาตั้งเล่นๆหรือเปล่าวะ
ที่เล่นนะ
แล้วจอดมาเนี่ย ม้วนมาแห่งพักเลย
ก็เป็น
คุณนะ
ขอตะวัน
ของแห่งเนาะกูจะเข้ามา
ตะกี้แล้วเนี่ย
มันก่อนมันเก่ามันโน
กินเป็นสุกเวอร์มันเลยเนาะ
รถมาแล้วเอาคุณ
คนแอบปากบาน
เพชรหอดลายสามอ่ะ
เป็นนี้
ใครไปทั่วนะ พูดก็สกปรกแท้
อืม
อืม
ไอ้เนี่ยเหรอเมื่อเช้า
นี่อาบน้ำไหมเนี่ยนี่ อาบแล้วนะนี่เมื่อเช้านี่ยิ่งกว่านี้
อาบน้ำสิ มอมแล้ว
เขาเขาตัดผม
เขาเป็นหมาที่ตรง
แพนด้าแพนด้าตัดผมเหรอ
อีกคนอยู่ทางสาม
หอมเลย
ตัดท่อนเดียวตัดท่อนเดียวไม่ตัดทำ
ทำไมอ่ะ
หอมเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่างไง ตัดทีละหน่อยไง เอาทีละครึ่ง เอาครึ่งบนก่อนนะ
ยากว่ะเดี๋ยวกลัวมั่งไว้ไปร้านเสริมสวย
เอาทีละครึ่ง
ไปข้างหน้าแล้ว
ตัดครึ่งเดียวก่อน
ก็มันไม่สวยก็ใส่เสื้อหน่อยเลย
ได้ครึ่งหนึ่งมาเนาะมันแพงหมด
เดี๋ยวบอกพ่อก่อน
ไม่ ตัดร้านมันตัดไม่ถูกใจแล้วมันอาบอาบน้ำไม่ค่อยหอม
ขอบคุณหกพันสามพันก็ได้
บางบางตัวเขาก็ฉีดยานะแต่มันดื้อไง
ทำเองเลย
แล้วอันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไปคือไปสองร้านแล้วมันมันอาบไม่ค่อยสะอาดอ่ะแพงเฉยๆอ่ะ
อาบเองดีกว่า
เท่าไหร่ห้าสิบยูโรป่ะ
หรือ
ผมยาวต้องผมหนาเจ็ดสิบ
ทำไมเธอสกปรกอย่างนี้
เจ็ดสิบของแม่ตีห้าสิบ
เจ็ดสิบตัดเล็บด้วยอาบน้ำด้วยแค่ขี้หูอะไรทำหมด
แล้วทุกอย่าง โอ้ย
ว่าขอหมูสดๆนี่อย่างอยู่
ทั้งหมด
ถ้าคนน้อยๆกับข้าวงูเหลือเพียบ
หลับเองอยู่
ขอหมูสดๆจากจากตัวเลย
กินเขาวังสิบโมง
ไหนขนมมาน่ะบัตร เอามาบอกกระเป๋าเงินอยู่ไหม
ไม่ใช่รวม
อ๋อสามสิบ
เอา
กินที่หน่อยกิน
มาจะใส่น่ะ
รวม
เบิดละเงินกู
ไว้ทองน้อย
อามเลย
ก็ดีกันนี่เนาะ
สีอะไร
ผู้เฒ่า
เรื่องใกล้ดี
เนี่ย
ว้า
ไฟทองของยายน้อยนะไปให้ยายน้อย
ใหญ่น่ากินว่ะ
อ่ะอันนี้ได้สามอันเด้อ
มันใจหลายหลายใบอยู่ใบเดียวแวบแวบแวบ
มีเกินไหมเนี่ยมีเกินมาไหม
ขนม ถุงละสิบยูโร
ค่ะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงถุงหนึ่งถูกหวย
ก็พี่เล็กสั่งอยู่อ่ะ
แล้วสั่งอีกไหม เอามาแล้วถุงหนึ่ง
มีปะล่ะที่บ้าน
ไม่มีหมดแล้วอันนี้ของปู่อ่ะเอามาแล้ว
อะไรแพนด้าบี้
เอาใส่ถุงแฝะวางไว้ตรงนี้ไงรถหมากินไม่เอาไม่ถึงหรอก
ไม่เอาเอากลับบ้านด้วยค่ะ
เอากลับบ้านแล้วก็เอามาพรุ่งนี้ก็ได้ไง เอานี่ตังรับแน่โอ้ สนใจกูเด้อ
อันนี้ พี่เล็กสองพี่นาสี่
เราพยายามฝากกับพี่
เออ พี่นาบอกฝากกับพี่เล็กไป
เอาข้าวหวย
ก็หน่อยเนี่ย ไม่ใช่เหรียญมาเป็นใบ
เอา
เขาก็อยากได้ใบกัน
ข้าวหวยเอาไปกินก่อน
ร้อยเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเล่นพอได้ลุ้นกับเพื่อนเขาไม่ได้เล่นบังรวยคือเฮา
เสีย เสียแต่เช้ามาอยากเสียตังค์แต่เช้าเลย
คือเฮาเล่นบังรวย
ของข่อยกับว่าถือกระสอง
ไปคิดมานะว่ามันเหลือเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบยูโรคนแล้ว
นี่ไง
ตังอ่ะค่าหวยอ่ะ
มันได้อะไรล่ะ
เล่นสนุก
เราไป
สอง
ส่วน
ใจ
ร้อยไง
อาจารย์ลุ้นก็บ่ลุ้นกันเลย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเล็กเก้าสิบ
เอาเราไม่ถึงร้อยเหรอ
เก้าสองสิบแปดร้อยแปดสิบ
อาจารย์บ่ลุ้นนำเนาะ
ซื้อหมดเท่าไหร่
ได้ร้อยนึงเราต้องซื้อพันตัว
โอ้ย
ร้อยแปดสิบ
ซื้อหมดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวไปคิดก่อนแป๊บนึงคิด
ละ
ต้นหน้าบาทละร้อยแปดสิบ
มันหลายบิน
เพราะว่าได้ได้ถึงเหลือถึงร้อยไหมเนี่ย
ก็ ต้นบาทละเก้าสิบติ
บาทละเก้าสิบ
อืม ร้อยแปดสิบ
ไปทางนั้น
สองบาทก็ร้อยแปดสิบแล้ว
เอาความหมูกินให้หมดนะ
ว้าตัว บาทละร้อยจะเป็นบาทนี้น่ะ หนาวตัว
นี่เลย
คิวนี่คือ
มันก็เหลือหนู
หนังเล่นได้
เด้ ถือบนอยู่แปดหกหรือหกแปดว่ามันออกแปดหก
หนังเล่นได้
เออ
หรือหกแปด
แปดหก
แปดหก
สองแปดหกออก
บ่เป็นหกแปดบ่เป็นบ่เป็นสองแปดหกสองหกแปดบ่
สองแปดหก
แปดหกสองแปดหก
บอแปดน้ำก้น หกหกน้ำก้นเพราะว่าแปดมันต้องแบนไปคุณ
ถูกปะ
ถ้าซื้อแปดหกอยู่
เออได้อยู่ละยี่สิบอยู่
ได้ร้อยห้า
อืม
ใคร
ร้อยห้าสิบ
ละห้าสิบอยู่ ได้ก็กัด
มันหลายบินเด้อเธอเป็นลบออก
เออบินได้ซ้ำแล้วก็บินนั่นรัว
ว่าจะเออเอาของเออเรื่องของยายสามไปแล้ว
เพราะเนี่ยมันจะพอดีป่าวะ
นั่นน่ะ
จะควักเพิ่มจะควักเพิ่ม
ว่าขายเด็กบ่ดี
ห้าสิบหกสิบร้อยสิบร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบห้าสองห้าบาท
เห็นบ่ ว่าบ่ดี แต่ว่าก็สมหาบาทคือกระสอบเขาคือกันสอบโลดงวดนี้
เบอร์ทองสามเบอร์ห้าสิบเด้ตีเด้
ฉันฉันส่งน่าดีใจไม่น่าถูกแบบนี้
สามเบอร์
สามเบอร์ห้าสิบเด้เบอร์ทองอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
นั่นเด้อใครถือคอยกระสอบ
ไก่ยอให้หมดนั่นน่ะ
ร้อย สิบสิบ
อันนี้ เจ็ดสิบเดี๋ยวเจ็ดสิบยี่ร้อยยี่สิบบวกของยี่สามอีกสิบห้าเป็นร้อยสามสิบห้า
ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้า
สิบสี่
เออ
มันจะได้หลัง
สิบสี่
สิบห้าบาทเตอะตีเด้
สิบสี่
มันนะ
ร้อยสามสิบห้าไง
แปด
ร้อยสามสิบห้า
ยี่สิบสี่
ก็เหลือสิบห้าไงป้าถูกหวย
ห้าสิบ
ยี่สิบสี่
ถูกหวยสิบห้าบาทใช่ไหม
ถูกไปสอบ
เอานะ
เอาอะไรมาแล้วเดี๋ยวจะจ่ายเลย
ยี่สิบสี่เดี๋ยวก่อนนะ
นี่แหละคอยไปสอบสามพันสี่พัน
เอากูถูกเลขวะ
เหมือนบ่ ก็ย่อมดู
งงนี่หว่า
ด้วยแล้วที่ผ่านบาทเงินเหมือนบ่ ที่ผ่านบาทเงินพี่ไปซื้อแหละ
ซื้อหวยไงเจ้าของไม่รู้มันถูกเลย
กูถูกเลขร้อยห้าสิบบาทเนาะเหลือสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย
อะไรที่ไหนก็จะจ่ายด้วยเหรอ
มันบอกขายไหน
ค่าขนมไงไม่เอา
มันกันอยู่นี่แหละ
ค่าขนมก็เอา
เหรอ
มันขายจะแปดเจ็ด
ไปแหละพี่น้อง
แปดหกมาขาย
ไม่ซื้อหวยก็เสียตังค์ซื้อขนมไง
เออ
สามสิบสอง
แปดเจ็ดแปดหก
เหลือเท่านี้แหละไปเลยเด้อ
ยูโร ทั้งหมดนะ
เอาไปเอาไปซื้อเท่าไหร่
สามสิบสองลบร้อยแปดสิบเจ๊เหลือเท่าไหร่
ป้าใช่ไหม
พี่แปลกผู้หญิงมันไม่ค่อยกิน
ร้อยร้อยสี่สิบแปดไง ไปแหละ
อะ